รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปดูพ่อค้าทุเรียนกันที่จังหวัดอ่างทองจัดโปรแรงๆนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วพ่อค้าทุเรียนยึดแบ่งปันโปรลุ้นรับทุเรียนฟรีหยิบเจอเอาไปเลยเจ้าของร้านท้าพิสูจน์ซื้อจริงแจกจริงถ้าลูกค้าโชคดีรับไปเลยโปรแค่เดือนกันยายนนี้เท่านั้นผู้สื่อข่าวได้รายงานพบเรื่องราวของพ่อค้าทุเรียนรายหนึ่ง ในช่องทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายในเขตพื้นที่ของจังหวัดอ่างทองในเพจ Facebook ของทรงวุฒิ ธารหารมีข้อความว่าจ่ายตังค์แล้วพลิกดูใต้ถาดหรือกล่องเจอคำว่าฟรีก็จัดไปตามนั้นอ๋อแบบนี้เข้าท่ามีอะไรให้เล่นเยอะเลยทีนี้โดยพ่อค้าขายทุเรียนรายนี้มีร้านตั้งอยู่ที่ริมถนนอ่างทองป่าโมกสายในบริเวณตรงข้ามโรงงานไทยเลยอนหมู่ที่2ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
นี้ราคาเท่าไหร่คะ
ซึ่งมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าลุ้นรับทุเรียนฟรี
506 บาท ถ้าเปิดมา
จากการสอบถามนายทรงวุฒิธารหารเจ้าของร้านและเพจดังกล่าวเปิดเผยว่าที่ร้านของตนเองจำหน่ายทุเรียนมีทั้งแบบส่งและปลีก
เริ่มละ คือพี่ แกะมาเนี่ยเป็น เนื้อหนึ่งกับเนื้อรอง
โดยจะเน้นขายส่ง
เนื้อหนึ่งตอนนี้ขายอยู่โลละ 550 เนื้อรองโลละ 350 บาทครับ
มากกว่าขายปลีกที่ผ่านมามีการจัดโปรโมชั่น มาตลอดโดยจะเปลี่ยนรูปแบบต่างๆเน้นยึดหลักแบ่งปัน
เอาแพ็คไหนยังไง
ซึ่งตนเองอยากตอบแทนลูกค้า
ลูกค้าแพ็คจะหยิบก็หยิบ
ยอมหั่นกำไรตัวเองโดยจัดโปรโมชั่นพิเศษลุ้นรับทุเรียนฟรีให้กับลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อทุเรียนแบบใครโชคดีรับทุเรียนฟรีไปเลย
ดูว่าใครพีใส่ พีไม่ใส่ เรื่องก่อนเดี๋ยวมัน
โดยทางร้านเตรียมปอกทุเรียนที่สำหรับขายครั้งละ10ถาดซึ่งจะจัด
ลูกค้ามาเลย
ให้มีฟรี1ถาดโดยจะเขียนคำว่าฟรี ไว้ใต้ถาดที่ใส่ทุเรียนและวางคะบนแผงถ้าลูกค้าท่านใดโชคดีหยิบถาดที่เขียนคำว่าฟรี
ให้ดูหน่อยค่ะ
ก็ประมาณ
จะได้กินทุเรียนฟรีไปเลย
กองเจ็ด
ซึ่งโปรโมชั่นพิเศษนี้จัดมาได้2วันแล้ว
เพราะว่าเราขาย ถ้าเราจะ
ทางร้านได้รับเสียงตอบรับดีมากมีลูกค้าให้ความสนใจจำนวนมาก
เยอะ ยกขึ้นมา
ร้านของตนเองอยากเชิญชวนลูกค้าให้เดินทางมาพิสูจน์ได้เลยว่าแจกจริงไหมถ้าคุณโชคดีได้กินทุเรียนฟรีกันไปเลยทางร้านมีการจัดโปรแรงๆทุกวันตลอดจนถึงเดือนกันยายนเปิดร้านเวลา
ฟัง หมดใช่
8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน
ปกติเราขายส่งแม่ค้าหลายๆเจ้าจากต่างจังหวัดเขามารับอันนี้ว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยได้กินกันหรอกเพราะว่าแม่ค้าจะมารับก่อนสุกไปหมด อันนี้ว่าช่วงเนี้ยมันมีสุกมาเราก็อยากให้ คนแถวนี้ได้กินกันบ้างบ้านเราได้กินบ้าง ก็เลยดึงดูดด้วยเราแจกบ้างอะไรบ้าง ลดราคาบ้างแถมบ้างเพราะเราตรงเนี้ยเราไม่ค่อยเอากำไรจากการขายปลีกเท่าไหร่เราไปได้กำไรจากการขายส่ง ครับร้าน
โปรเป็นไงครับ
ก็ คือเราจะเขียนใต้แพ็คครับว่าคือฟรีเลยให้ฟรีเลยใคร